สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ ไม่ให้ มัน สะกดคำอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอ ว่าบางทีเวลาที่เราพิมพ์เนี่ย มันจะสะกดคำอัตโนมัติ ซึ่งมันเป็นคำที่เราไม่ต้องการนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เข้าไปที่ setting นะครับ จากนั้นมาที่ Advanced Setting นะครับ แล้วก็ Language เสร็จแล้วก็เข้ามาตรง อันนี้นะครับ สวาย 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 อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรง ภาษา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษทีครับ Setting นะครับ ตรง Setting แล้วก็ ต่อมาก็ เลื่อนลงมาข้างล่าง ให้ปกติมันจะเปิดอยู่นะครับ ให้เราเลื่อน Auto Correction นะครับ ปิดมันเลยนะครับ แล้วก็ Next Word Prediction อะไรประมาณนี้แหละ อ่านผิดขออภัยนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรง ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ปิดมันไปเลยนะครับ ก็แค่นี้ครับ มันก็จะไม่ สะกดคำอัตโนมัติให้เราละ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ ลองตั้งค่าตามนี้ดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ